มาช่วงสุดท้ายข่าวฟ้าวันใหม่นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลมีอีกประเด็นหนึ่งฮะขออนุญาตเติมสั้นๆก็คือเรื่องของการพยายามที่จะไปทำความเข้าใจกับต่างประเทศ
ครับ ฮะ
รวมถึงการไปเปิดตลาดการค้าการเจรจาเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาตินี่นะครับ
ครับ
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่นะครับนั่นก็คือท่านพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์
ครับ
ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาว่ามีกำหนดที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปในงานใหญ่เลยครับน่าสนใจมากคุณเสกวรรณเมธีครับอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยด้วยตัวเองนะครับบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกธนศักดิ์นั้นมีกำหนดที่จะเดินทางไปพบปะ
ครับ
กับทางต่างประเทศ
ครับ
คือมีกำหนดการเดินทางไปเยือนนะครับประเทศหนึ่งที่จะไปในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ก็คือเดินทางไปจีน
ฮะ ครับ
เบื้องต้นบอกว่าประเทศไทยได้รับเชิญเข้าร่วมงาน China ASEAN Expo ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่เมืองหนานหนิงมณฑลกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ
ครับ
ก็จะเดินทางไปและที่สำคัญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้รับเชิญให้กล่าวสุนทรพจน์ในงานนี้ด้วย
อืม
แล้วในงานนี้จะได้พบกับรองนายกรัฐมนตรีของจีน
ครับ
นายจางเกาลี่ จะได้พบปะกัน
ครับ
รวมถึงผู้นำประเทศและรัฐมนตรีต่างประเทศของบรรดาประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยก็จะไปงานนี้ด้วย
ครับ
และได้มีการประสานนัดหารือกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เอาไว้แล้วด้วย
อืม
คือไปงานนี้เนี่ยได้เจอเยอะเลย
ฮะ
ได้เจอระดับรัฐมนตรีรองนายกของจีน
ครับ
ได้เจอรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศสมาชิกอาเซียนที่เขาจะไปงานนี้ด้วย
ครับ ฮะ
และที่ประสานเอาไว้แล้วก็คือตัวนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ด้วย
อืม
นี่งานนี้งานแรกนะครับนอกจากนี้คุณเสกเปิดเผยต่อไปนะครับบอกว่าพลเอกธนศักดิ์จะเป็นหัวหน้าคณะไทยไปประชุมที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
ฮะ ครับ
จัดที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับโอกาสนี้จะได้พบทั้งรัฐมนตรีอาเซียน
ครับ
และนายบันคีมุนเลขาธิการ ยู เอ็น
ฮะ
นอกจากนี้พลเอกธนศักดิ์ก็จะมีภารกิจอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยอีกสามวัน
ครับ
ในกำหนดการนี้นะครับคือไปงาน ไปเจอกับเลขาธิการ ยู เอ็น ในงานประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเลย
ฮะ ครับ
ก็เป็นโอกาสที่จะได้เจรจาหรือว่าได้ชี้แจงเรื่องสำคัญสำคัญ
เอ๊ะไปแค่สามวันเหรอ
ฮะ
คือแสดงว่าท่านประหยัดเวลามาก
อืม
เพราะว่าปกติเวลา ผู้แทนของรัฐบาลนะ ปกตินายกเขาจะไป
ครับ
นายกไปก็ประมาณทริปหนึ่งในประมาณสิบวัน
อืม
นะฮะที่ไป ยู เอ็น คือไปแล้วก็ไปจ่ายค่าธรรมเนียม นะฮะรายปี
ครับ เออ
นะฮะค่าสมาชิกไงต้องจ่ายฮะแล้วก็เขาก็จะให้ไปขึ้นพูดในที่ประชุม
ฮะ เออ
ยู เอ็น นะขึ้นโพเดียมเลยนะพูดเลยนี่จะเป็นโอกาสที่จะได้พูดถึงการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยการปฏิรูปประเทศไทยหลังยึดอำนาจนะฮะอนาคตของประเทศไทยจะเป็นยังไงเป็นการสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่น
ฮะ อ่า ฮะ อ่า เอาไหนมีใครไปปลุกระดมว่าเออเขาไม่เอากับเราแล้วทั้งโลกเลย
ฮะ
เออนี่ไงเราก็ได้ไปอยู่นี่ไง
ก็เนี่ยก็ได้คือจะมีผู้นำทั่วโลก
เออ
มาที่นี่นะฮะแล้วก็จะได้ขึ้นพูดประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณนี้แหละก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแต่ว่าต้องชื่นชมว่าพลเอกธนศักดิ์และคณะนี่
ฮะ อืม
ไปแค่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด
ครับ
เพราะปกติรัฐบาลทุกรัฐบาลไปสิบวัน
มันต้องมี มันต้องมีช้อปปิ้งด้วยเปล่าหรือไง
อ่าไปสิบวันแล้วเปลืองมากเพราะว่างานที่ ยู เอ็น เนี่ยแค่ครึ่งวันนะ
ครับ
ฮะงานที่ ยู เอ็น แค่ครึ่งวันเขาไม่ให้ใครไปใครไปเพ่นพ่านเนื่องจากว่าผู้นำทั่วโลกมาอยู่กันที่นี่แล้วระบบความรักษาความปลอดภัย
เออ
security เนี่ยนะฮะเขาแบบเข้มข้นมากเลยนะฮะเดินผ่านระยะรัศมีร้อยเมตรเนี่ยไม่ได้เลย
ฮะ เออ
โดนเรียกตรวจทันที
ครับ
นะนี่ไปแค่สามวันประหยัดงบประมาณไปอีกเยอะต้องชื่นชมนะครับ
ฮะ เออ แล้วสามวันนี้ไม่ใช่มีภารกิจแค่ ยู เอ็น นะฮะมีภารกิจอื่นด้วย
ฮะ ใช่
เออ
อ่ะอันนี้คือภารกิจของทาง
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะ
ครับในในพูดต่างประเทศแล้วเติมอีกนิดนึง
ครับ
มีข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะครับก็คือทางญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อเขายังไว้ใจเขายังคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดในอาเซียน อันนี้เป็นข้อมูลเปิดเผยโดยนางอัชกาศรีบุญเรืองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
ไปลงนามบันทึกความร่วมมือเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี
ฮะ
ระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมของไทยกับจังหวัดไอจิของประเทศญี่ปุ่น จังหวัดไอจิเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสามของญี่ปุ่น อ่าแล้วก็ไปลงนามปุ๊บทางผู้ว่าราชการจังหวัดไอจินายฮิเดอากิโอมุระ
ครับ
บอกว่าสอบถามนักลงทุนในประเทศไอจิในในจังหวัดไอจินี่แล้วเพราะว่าต้องการเข้ามาลงทุนในไทยเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน
ฮะ ครับ
แม้บางส่วนจะไปลงทุนในอินโดนีเซียและมาเลเซีย ก็ตามแต่ว่ายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่สำหรับประเทศไทยเพราะมองว่าไทยเป็นศูนย์กลางของการลงทุนในอาเซียน
ครับ ฮะ
ส่วนที่ลงมาลงทุนธุรกิจส่วนใหญ่ก็คือชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนอากาศยานเครื่องมือการแพทย์เป็นต้น
ครับ
อันนี้ก็สะท้อนว่าไทยเราเนี่ยยังหอมหวน
โอ้ญี่ปุ่น
ในความรู้สึกของนักลงทุนญี่ปุ่น
ไม่ต้องห่วง
ทำไมฮะ
เวลาคุยกับนักธุรกิจญี่ปุ่นเนี่ยบอกโอ้โหไทยแลนด์อย่างนี้เลยเออ
อ่าเพราะอะไร
ฮะ
ตีกอล์ฟ
<laughs> คือคืออัธยาศัยไมตรีของคนไทยนะฮะมันก็มีประวัติเรื่องโกโบริอะไรต่อมีอะไรเขาก็ชอบคือคนไทยเนี่ยนิสัยดีเขาชอบแบบนี้แล้วคนญี่ปุ่นก็เป็นคนที่ใจเย็น
อ่า ครับ อ่า ครับ ฮะ
นะฮะพอมาเจอคนไทยหน่อยเขาก็ก็โอเคนะมันลงทุนมันอะไรต่อมีอะไรมันสบายนะสะดวกสบายไม่ไปไหนหรอกนะอยู่เมืองไทยนี่แหละไม่ใช่เรื่องตีกอล์ฟอย่างเดียว
ฮะ อ่า ครับ
นะฮะไม่ใช่เรื่องแคดดี้อย่างเดียวนะ
อ่ะ อ่ะมีอะไรเติม
ก็คือมีเรื่องใหญ่ของปตทนะฮะตอนที่เขาจัดเสวนาจำได้ใช่ไหมฮะสโมสรกองทัพบก
อืม ครับ อืม
นะฮะทะเลาะกันเถียงกันว่าทรัพย์สมบัติในท่อจะแบ่งกันยังไงนะฮะจะแยกบริษัทหรือไม่แยกบริษัท
ครับ
แล้วแยกแล้วปตทยังได้อยู่แล้วจะคืนไหม
อืม
คืนแล้วครบหรือยัง
อ่า
อันนี้เป็นปัญหาปรากฏว่าล่าสุดนะฮะ
ฮะ
ทาง ผู้ตรวจการแผ่นดิน ทำหนังสือถึงหัวหน้าคสช.
ครับ
เลยบอกว่า ขอให้บังคับปตท.คืนสมบัติชาติคือยังไม่คืนน่ะ
อ่า อ่าคือยังไม่ครบ
คือจะไม่ครบ
อ่า
ให้คืนสมบัติชาตินะฮะ
ไอ้อันนี้ในมุมของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพราะว่ามีคนร้องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินไปสอบเรื่องนี้
อืม
นะฮะปรากฏว่าท่อก๊าซที่อยู่ทั้งบนบกและในทะเล
ครับ
ที่ยังไม่คืนให้กระทรวงการคลังมีมูลค่าถึง สามหมื่นสองพันหกร้อยสิบสาม จุดสี่ห้า ล้านบาท
ครับ
ยังไม่คืนให้นะฮะ
อืม
ดังนั้นทางผู้ตรวจการแผ่นดินจึงส่ง หนังสือมายังหัวหน้าคสช.โดยเฉพาะทางรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจก็คือพลอากาศเอกประจินจันตอง
ครับ
ปัจจุบันนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเฮ้ยท่านเงียบนะ
อืม ฮะ
ตอนที่ท่านตอนที่ท่านดูแลงานด้านเศรษฐกิจโอ้ยท่าน work มาก
ครับ
สองอาทิตย์เนี่ยประชุมตลอดเลยนะฮะเรื่องของการปรับโครงสร้างพลังงานเรื่องการปฏิรูปพลังงานแต่ว่าท่านท่านเงียบนะแล้วท่านอยู่ไหนอะ
อืม ครับ อืม ฮะ
ท่านอยู่ไหนอะ
อ่าไม่รู้เหมือนกันฮะเออ
อ่าท่านที่ท่านคงไม่เงียบแล้วแหละเพราะว่าหนึ่งนะฮะท่านรับหนังสือแล้วนะ
ฮะ ครับ
หนึ่ง ทบทวนการแบ่งแยกทรัพย์สินในส่วนที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
ครับ
สิทธิการใช้ที่ดินเพื่อวางระบบการขนส่งปิโตรเลียมทางท่อรวมทั้งแยกอำนาจและสิทธิในส่วนที่เป็นอำนาจมหาชนของรัฐออกจากอำนาจและสิทธิของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ครับ
นะฮะ สองดำเนินการแบ่งแยกทรัพย์สินและโอนทรัพย์สินของ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยให้กระทรวงการคลังตามมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยณวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
จำนวน หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือมูลค่าทรัพย์สินใช่ไหมอืม
แล้ว ใช่นะฮะแล้วก็สาม พิจารณานำข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียนและความเห็นนี้นะครับ นำไปประกอบการพิจารณาเรื่องการปฏิรูปพลังงานและปฏิรูปโครงสร้างทางพลังงาน
ครับ
ต่อไป
อืม
อ่านี่คือสามข้อ
ครับ
ที่ส่งให้กับคสช.เขาไม่คืนเขาอมอ่ะ
อ่า คือทวงคืนอะทวงคืนอะ
ทวงคืนสมบัติชาติ
เอ่อก็หน้าที่หลักของสตง
นะฮะ ครับ
เอ่อเอ่อผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ใช่สตง
ฮะเพราะว่าคือเรื่องพลังงานมันอยู่ในนโยบายด้วย
อ่านะครับ ครับ
นะฮะในการที่จะปฏิรูปพลังงานและปรับโครงสร้างนะพลังงาน
อืมคือเรื่องของเรื่องก็คือตอนที่ปตทเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ย
ครับ
ปตทก็มีอำนาจรัฐมีอะไรต่างๆนานาแต่พอเปลี่ยนไปเป็นบริษัทปตท
ฮะ
เอกชนก็เข้ามาถือหุ้นด้วยในตลาดหุ้นไง
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าอ้าวทรัพย์สินของรัฐถูกโอนไปที่ปตทเฮ้ยมันต้องเอาคืนมา
ฮะ
อ่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการคืนกันท่อบางแนวบางประกงอะไรพวกนี้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่ายังครบไม่ครบยังไม่หมด
คือมันเป็นต้องคืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองไงจำได้ไหมที่ไปร้องศาลปกครองกันแล้วศาลปกครองก็มีมติแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าคืนยังไม่ครบ
อืม ครับ อืม ครับ อ่า
แล้วปตทก็อ้างว่าคืนแล้วตามมติของศาลปกครองแต่องค์กรเอกชนเขาไปตรวจสอบบอกว่ายังไม่ครบ
ฮะ อ่า ฮะ
ยังเหลืออยู่
อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็เลย
ฮะ
ส่งหนังสือไป
แล้วก่อนหน้านี้มันมีหนังสือไปถึงมันมีคำร้องไปถึงศาลปกครองด้วยว่าคืนครบแล้ว
ครับ อ่า
แล้วศาลปกครองก็บอกว่าเนี่ยคืนครบแล้วแต่ประเด็นที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดมาใหม่ก็คือว่ามันไม่ครบเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ดูเหมือนจะไม่ชอบ
ครับ ฮะ ฮะ
มีการทำหน้าที่ไม่ครบเพราะฉะนั้นต้องจี้ที่เจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
เพื่อที่จะไปนำเสนอต่อศาลปกครองใหม่ในอนาคต
ฮะ ฮะ
อันนี้เดี๋ยวต้องตามกันต่อ
ครับ
นะครับอ้าวเดี๋ยวมีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับทวงคืนผืนป่าเนี่ยนะครับ
ฮะ
มีประเด็นที่สืบเนื่องตามมาก็คือปรากฏว่ามีคนไปร้องเรียนนะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระเมื่อวานนี้ก็เป็นประธานนะครับในการประชุมสัมมนาเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของคสช.กับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนปรากฏว่าอย่างนี้ครับปรากฏว่ามีประชาชนเนี่ยบอกว่าได้รับความเดือดร้อนเพราะว่า
ครับ
เขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์
ครับ
เขาก็ได้รับผลกระทบจากการพยายามไปทวงคืนทรัพยากรอะไรพวกนี้นะครับแล้วในงานนี้ก็มีทหารไปร่วมประชุมด้วยอันนี้ดีคือไปชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงว่ามันมีปัญหาจุดตรงไหนแล้วก็ไปฟังแล้วก็ชี้แจง
อ๋อ ครับ ฮะ
พันเอกพงเพชรเกตสุภะนะครับผู้เชี่ยวชาญฝ่ายแผนกอรมนชี้แจงว่าหัวหน้าคสช.ได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการประกาศ ใช้สองฉบับคำสั่งทั้งสองฉบับของคสช.คือฉบับที่หกสิบสี่กับหกสิบหกเกี่ยวข้องกับการปราบปรามและหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้
ครับ ครับ
คือให้เจ้าหน้าที่ไปทวงคืนผืนป่านะครับจากนายทุนแต่บางพื้นที่เนี่ยคนที่อยู่นี่เป็นชาวบ้านตัวเล็กตัวน้อย
ฮะ อ๋อ
อ่าตรงนี้พันเอกพงเพชรบอกว่าตอนนี้หัวหน้าคสช.ทราบถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นและยืนยันว่าในหลักการแล้วเนี่ยนโยบายที่ให้ไปในคำสั่งอะไรเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าไม่ต้องการให้ผู้ยากไร้ผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ที่ไร้ที่ทำกินเดือดร้อนจากการปฏิบัติตามนโยบาย
ครับ ครับ
แผนแม่บทของคสช.เป็นการคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนด้วยซ้ำและยังสื่อสารไปในระดับปฏิบัติมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อสื่อสารแก้ปัญหาที่การสื่อสารอาจจะไม่ตรงกันเนี่ยนะครับ
ครับ
คือไม่นิ่งนอนใจทราบปัญหาแล้วก็จะเอาไปสื่อสารให้ตรงแล้วก็จะไปพูดคุยกับทางผู้ว่าราชการทั่วประเทศ
ครับ ฮะ
เพื่อแนวปฏิบัติจะได้ตรงกัน
ครับ
คือแนวปฏิบัติของคำสั่งคสช.เนี่ยมุ่งจัดการกับพวกนายทุนแต่ชาวบ้านเนี่ยคสช.ไม่มีเจตนาจะไปทำให้เดือดร้อนพูดง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
อันนี้เรื่องทรัพยากร
ก็มีมีที่ยะลาหน่อยหนึ่งที่ยะลานี่ไม่ใช่เป็นการรุกรุกป่าเอาที่ดินเป็นของตัวเองนะฮะแต่ว่าเป็นการไปตัดป่า
ครับ
ฮะที่เทือกเขากาลออำเภอรามันยะลา
อ๋อ ฮะ
ตัดป่านี่เหี้ยนเลย
เหรอฮะ
ตัดตัดไม้ไปขาย
เออ
<laughs> ทหารก็บุกเข้าไปยึดเหลือแต่ตอไง
ครับ
อันนี้มันแสบนะพวกนายทุนเนี่ยนะ
เออ
มันเอาทุกรูปเลย
อำมหิตมากฮะ
เออนะฮะ
นะฮะเอาเติมเรื่องสนชนะครับสนช จะมีการแถลงนโยบายวันที่สิบสอง สิบโมงนะครับนอกจากเรื่องการแถลงนโยบายของสนชแล้วเนี่ย
ครับ
มีเรื่องร่างข้อบังคับสนช
อ่า
ก็คือเรื่องถอดถอนอ่าอันนี้ยังอยู่ในสนชนะ
วัน วันนี้หรือเปล่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะประชุมกันวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ วันนี้เรื่องถอดถอน
ฮะ
เรื่องร่างถอดถอนว่าจะเอายังไง
ถอดถอนนายกด้วยได้ไหม
อ่าจะถอดถอนใครและวิธีถอดถอนทำอย่างไร
อ่า ครับ
ก็จะเถียงกันแหละเพราะว่าฝ่ายที่รู้ตัวว่าตัวเองมีชนะติดหลังอยู่เนี่ยก็ไม่อยากให้สนชมีอำนาจทำหน้าที่ถอดถอน
ฮะ อืม ครับ
นี่นะครับก็ต้องตามวันนี้นะครับส่วนเรื่องสปชบ้างสปชล่าสุดนะครับการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ได้รับการคัดเลือกเป็นสนชเนี่ยการตรวจสอบคุณสมบัติคืบหน้าไปแล้วนะครับ
ฮะ สปช
สปชครับ
ฮะ
คืบหน้าไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จะคาดว่าน่าน่าจะทัน น่าน่าจะเสร็จทันเพราะว่าเห็นบอกว่าจะส่งวันนี้นะ
อ่า ครับ
เห็นจะส่งให้วันนี้สิบเอ็ดกันยายนนะฮะจะส่งให้
ครับ
ทั้ง คณะกรรมการสรรหาทั้งสิบเอ็ดด้าน
อ่า
ได้พิจารณากันคือทางกกตเขาก็เขาก็เร่งอยู่ของเขา
ครับ
นะฮะเข้าใจว่าน่าจะทัน
กกตเป็นคนตรวจสอบประวัติใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ตรวจสอบคุณสมบัติว่าใครมี ประวัติอาชญากรรมมีอะไรยังไงบ้าง
ครับ ฮะ
อ่าแล้วก็ตรวจสอบคืบหน้าไปก่อนหน้านี้ก็คือคืบหน้าไปยี่สิบแต่คราวนี้คืบหน้าไปเยอะแล้ว
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แล้วนะครับอันนี้ก็สั้นๆและล่าสุดนะครับอีกเรื่องหนึ่ง มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแล้วนะครับ
ครับ
แต่งตั้ง คุณสุภาปิยจิตติเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
โอ้ ฮะ
อันนี้มีพระบรมราชโองการลงมาแล้วประกาศณวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ ฮะ
นะครับ
ฮะ
นี่ก็เป็นกรรมการปปชเต็มรูปแบบ
อ่ะพี่พี่พี่หาเจอแล้วของสปชนะมีรายละเอียดนิดนึงก็คือว่าคุณภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการกกตท่านก็บอกว่า สามพัน เอ้ยขอไป เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนเนี่ยนะครับส่งให้หน่วยงานตรวจสอบคืบหน้าไปแล้ว
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดคุณสมบัติ สามสิบ ราย
อืม
เช่นเพิกถอนสิทธิสองรายแล้วก็ล้มละลายหนึ่งรายมีล้มละลายด้วยเหรอ
อ่า
สปชเนี่ยนะ
เออเออเออ
โอ้โหแบบคือหลากหลายมากเลยนะฮะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีคดีเล็กน้อยประมาณ แปดสิบ รายแต่ไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติต้องห้ามที่จะเป็นสปช
อืม ครับ
และยังมีเรื่องสัญชาติอีก ยี่สิบ รายซึ่งยอมรับว่าการตรวจสอบทำได้ยากนะฮะแต่คาดว่านะฮะจะทยอยส่งรายชื่อให้กรรมการสรรหาได้ภายในวันนี้คือสิบเอ็ด
อืม ครับ
กันยายนเพราะหลังจาก สิบสอง กันยายนแล้วก็จะทราบว่าคณะกรรมการแต่ละชุดก็จะมีการประชุมกัน
อืม
ดังนั้นกกตก็รีบอยู่รีบอยู่นะฮะ
ครับ
รีบอยู่
นั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับอ้าวเรื่องช่องสามนิดนึงนะครับเรื่องช่องสามล่าสุดทางกสทชนะครับโดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท
ครับ
หลังจากที่มีมติสามต่อสอง
ฮะ
ให้บรรดาโครงข่ายดาวเทียมเคเบิลทีวี
อืม ครับ
ยุติการไปนำเอาสัญญาณอนาล็อก
อืม
ของช่องสามมาออกอากาศทางดาวเทียมทางเคเบิลทีวีเนี่ยให้ยุติ
ครับ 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 ครับ
ภายใน สิบห้า วัน
ครับ
ล่าสุดนะครับทางกสชเนี่ยกสทเนี่ย
ฮะ
ก็ได้ประชุมกับบรรดาผู้ประกอบการโครงข่ายดาวเทียมทั้งหลายเคเบิลทีวีทั้งหลาย
อืม ฮะ ฮะ
ผลการประชุมก็ปรากฏว่าทางบรรดาโครงข่ายดาวเทียมเคเบิลทีวีเนี่ย
ฮะ
พร้อมที่จะปฏิบัติตาม คำสั่งของกสท
ตวัดดาบนี่เหรอฮะ
ตวัดดาบ
จอดำเลยชับ
จอดำตามคำสั่งนะครับ
ครับ
ก็จะมีการปฏิบัติตามแต่เบื้องต้นก็คือให้ทางกสทเนี่ย ช่วยไป คิด คำที่จะมาเป็นตัววิ่งเพื่อไปแจ้งกับ คนดู <laughs> จะได้เป็นรูปแบบเดียวกัน
<laughs>
<laughs> สมมติว่าพี่เบิ้มเป็นเคเบิลทีวีใช่ไหม
ฮะ
ก็ผมเป็นกสทเนี่ยก็ต้องหาคำมาให้พี่เบิ้มเพื่อที่จะเอาไปวิ่งขึ้นบนหน้าจอระหว่างก่อนที่จะจอดำไง
เนื่องจากว่าช่องสาม
อ่าอะไรก็ว่าไป
เดิมนี้ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบของกสทช
ครับ
จึงไม่สามารถที่จะออกอากาศได้ถ้าหากว่าท่านอยากจะดูท่านต้องซื้อหนวดกุ้งและก้างปลา
อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะชี้แจงลึกขนาดไหน <laughs> ให้
<laughs>
ทางเคเบิลนี่เขาก็ให้ทางกสทชเนี่ยเขียนมาให้หน่อยมันจะได้เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ
ฮะ ใช้อีกแล้วใช้ใช้กสทอีกแล้วใช้อีกแล้ว
แต่ว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามอ่าแล้วก็อีกทางหนึ่งทางช่องสามบ้าง
ครับ อืม
ทางช่องสามเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเขายังยืนยันว่าถ้า ทางกสทเนี่ยจะเอาสัญญาณของช่องสามแบบอนาล็อกไปออกอากาศ
ฮะ
ทางดาวเทียมเนี่ยอนุญาตให้ทำได้
ฮะ
คือ
คือเขา
คือคือเขายังยืนยันอยู่จุดเดิมก็คือเขาไม่คิดที่จะไปออกอากาศคู่ขนานเองอ่ะคือถ้าอยากจะให้คนดูแบบดาวเทียมคนดูเคเบิลทีวีอยากดูได้กสทเนี่ยก็เอาไปออกเลยผมอนุญาต
เขาไม่ได้ขอซะหน่อยนึง ว่าเขาอยากได้เขาไม่ขอ คุณบังคับเขาได้ไงเขาไม่ขอเขาไม่เอา
ครับเรื่องของเรื่องก็คือคุณสุพิญญาเนี่ยนะฮะก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมพูดอย่างนี้คุณสุพิญญากลางนรงค์นะครับเป็นกรรมการกสทชแล้วก็เป็นกรรมการกสทด้วยคือดูแลเรื่องนี้โดยตรงอ่ะ
เออ ฮะ ครับ ฮะ
คุณสุพิญญาก็เลยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าช่องสามคิดอยากจะเอาไปออกทางดิจิตอลเนี่ยก็ทำได้นะ
ฮะ ฮะ
ก็คือเอาไปออกทางของช่องสามเองนั่นแหละเออช่องสามมีมีสัมปทานอยู่แล้วเนี่ยเอ้ยได้ใบอนุญาตไปอยู่แล้วเนี่ยสามช่อง
ช่องสามเอสดี สามช่อง
อ่าคุณก็เลือกเอา
มี Family มีช่องสาม เอส ดี แล้วก็มี เอส ดี
ครับแต่ไอ้ประเภทที่บอกว่าจะมาให้เอาสัญญาณช่องสาม
ฮะ
อนาล็อกเนี่ยไปออกอากาศ โดยให้แบบเอาไปออกแบบทั้งดุ้นหรือว่าเขาเรียกว่า real time pass through เนี่ย
อ่า
คือเอาไปทั้งดุ้นหมดเลยอะ
ฮะ
โฆษณาโฆษณาเอาไปให้หมดเลยเนี่ย
หาช่องเองให้ต่างหากด้วย
เอออันนั้นอย่าหวัง
<laughs>
<laughs> คุณสุวิญญาบอกว่าจะให้กสทเอาไปออกในช่องสาธารณะเนี่ย
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันผิดกฎหมายแน่นอนถ้าไปทำให้เนี่ยถ้าช่องสามอยากจะทำก็ไปทำเองมันเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจของคุณถ้าคุณไม่ทำผลที่ตามมาก็คือย้ำสุดท้ายนะครับ
ฮะ ครับ
คนดู ที่เคยดูช่องสามผ่านเคเบิลผ่านดาวเทียมก็จะดูช่องสามไม่ได้
ฮะ ดูไม่ได้
ถ้าช่องสามยังออกแบบอนาล็อกอย่างเดียวอยู่นะถ้าเขาเลือกอย่างนั้น
ถ้าอยากดู ก็ไปซื้อหนวดกุ้งก้างปลา
ใช่ครับ
มาดูได้
ส่วนคนที่ดูผ่านหรือกุ้งกั้งปลาก็ดูได้
ครับ
ฐานธุรกิจของช่องสามก็จะลดลงฐานคนที่ดูได้
อืม
หายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เอ่อก็ลดลงส่วนจะโฆษณาได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ต้องลดลงตามส่วน
ลดลงอยู่แล้ว
เพราะว่าทางเอเจนซี่เขาก็คุยกับช่องสามแล้วว่าต้องลดราคานะ
ครับ ลดราคาลง
อ่าแล้วสุดท้ายฟันธงเรื่องนี้อย่างที่เราคุยกันมาน่ะ
ฮะ
สุดท้ายแล้วช่องสามก็ต้องเอารายการฮิตของตัวเองเนี่ยไปออกดิจิตอลจนได้อันนี้อันนี้คาดการณ์นะฮะ
อืม
เขาดิ้นรนอ่ะทางธุรกิจเขาต้องมีทางออกเขาอยู่แล้ว
มีทางออกคือคือคือเขาก็กลัวว่ากำไรเขาจะหายไปเยอะ
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงหรอกรายการที่ชาวบ้านอยากดูอะเรตติ้งดีๆอะ
ครับ
ขายโฆษณาได้เยอะๆ
ฮะ
เขาก็ต้องไปออกช่องดิจิตอลอะไรของเขาเพื่อสุดท้ายนะคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วที่อ้างว่า
แต่จริงจริงข่าวสับสนว่าเขาอุทธรณ์เขายังไม่ได้อุทธรณ์แต่เขายื่นข้อเสนอมานะ
อ่า ครับ
ว่าให้เอาของเขาไปออกทั้งดุน
ครับ
นะฮะไอ้ Real Time Plus Two เนี่ยนะฮะ
คือ
แล้วหาช่องให้เขา
คือตาใสเลยอ่ะเออเอาของผมไปขายหน้าร้านคุณหน่อยสิเออหน้าร้านผมมีนะแต่ผมไม่ไปวางชุนเอาไปขายให้หน่อย
เออ อืม เปิดร้านให้ด้วย
<laughs> แต่แล้วที่อ้างว่าไอ้ช่องสามดิจิตอลเนี่ยมันคนละนิติบุคคลคนละเจ้าของกับช่องสามเนี่ยคืออ้างแบบนี้ชาวบ้านเขาก็เขาก็ไม่เชื่อหรอกแต่เพื่อยืนยันเนี่ย
ฮะ
มันมีหนังสือที่ทางบริษัท ช่องสามนะครับบริษัท บี อี ซี World เนี่ยทำแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
มันมีหนังสือตลอดอะที่บอกบ่งบอกว่าช่องสามหรือว่าบริษัท
อืม
บี อี ซี World เนี่ยเกี่ยวข้องกับทีวีระบบดิจิตอล
ครับ
เพราะเวลามีต้นทุนค่าใช้จ่ายก็แจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยต้องรายงานไงเช่น
ฮะ
มีต้นทุนและการค่าใช้จ่ายเพิ่มจากการขยายงานเริ่มช่องรายการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
อืม
ลงชื่อด้วยหัวหน้าฝ่ายการเงินผู้จัดการฝ่ายการเงินช่องสาม
ฮะ
คือถ้าคุณไม่เกี่ยวกับช่องดิจิทัลแล้วคุณต้องมารายงานอะไรพวกนี้ทำไม
ฮะ
อันนี้มันชัดเจนมันมัดแน่นว่ามันมันเกี่ยวข้องกันอะมันมีอำนาจ
ครับ ฮะ
อืม
อ่ะเวลาหมดพอดีแล้วเราจะไปเคารพธงชาติกัน
ครับ
แล้วก็ดูข่าวฟ้าวันใหม่กันต่อเนื่องไปนะฮะวันนี้นะครับทั้งสองคนลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ